มันตรงนี้มันลมแรงมากมันหกเขมรตีลังกาลงมาในเขาเลยครับนี่เขาดึงกลับมาประมาณสัก15วันโดยประมาณรอดแล้วครับแต่ดูแล้วสภาพผมว่าเอ๊ะทำไมอันนี้เหมือนโดนขาดนะ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา สวนไผ่นานาพันธุ์มาอยู่ที่เขาแหลมครับ บ้านวังรีอำเภอเมืองตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับมาอยู่กับสวนซึ่งโอ้โหบรรยากาศ100 กว่าล้านนะครับนี่มี100 กว่าไร่นะครับเมื่อกี้เราพูดกันไปใน EP อื่นแล้วทีนี้จะมาโฟกัสเรื่องนี้ครับดูให้รู้จักไผ่ตัวนี้ครับคือไผ่นางฟ้าครับที่ท่านซื้อมาแล้วปลูกในสภาพนี้เราอยากให้เห็นนะครับสภาพของการปลูกดูดิครับมีหน่อใหม่แล้ว วันนี้วันที่ที่เราถ่ายคลิปนี้นะครับ ที่เราถ่ายคลิปนี้นะครับวันที่20 เมษายนนะครับดูดิครับสวยงามมากมีหน่อใหม่ออกมาแล้วนะ นี่คือสภาพดูดิครับ ก็ยังไม่ถือว่า ดูดิครับเป็นกิ่งตอนนะครับนี่มาจากกิ่งตอนอันนี้กอที่หนึ่งไผ่นางฟ้านะผมเห็นมีหลายกอมากครับในแปลงนี้นะครับอ้าวไปดูกออื่นกันครับเดินมาดูครับนี่ โฆษณาแฝงซะหน่อยอันนี้เป็นไผ่สังมนอันนี้เป็นไผ่ดำติมอ ดูถนนดูอะไรด้วยเพื่อเราจะได้เรียนรู้ไปว่าการทำในลักษณะของการเข้าสวนระดับนี้นะดูเขาทำถนนอย่างดีเลยครับ เห็นไหมครับนี่ มาดูต่อครับ นี่ไผ่นางฟ้าครับกอนี้ก็มีน้ำครับแล้วดูบรรยากาศของเขาที่เขาอยู่นี่สุดยอดเลยมีแต่หินหินครับแต่มันก็โตได้ดีนะนี่ไผ่นางฟ้านะครับแล้วอีกนู่นอีกสองกอครับมาดูต่อเลยด้วยกัน มาดูต่อเลยแล้วกันนะครับนี่ก็นางฟ้าครับ ไผ่นางฟ้าดูหน่อสภาพเห็นหน่อชัดๆเลย นี่ สภาพเห็นหน่อชัดๆดูลำเนี่ยลำประมาณ2 นิ้วแล้วครับ ลำ2 นิ้วแล้วครับอันนี้ไผ่นางฟ้าดูหน่ออยากให้เห็นหน่อเพียบเลยครับนั่น ขึ้นมาทิ้งเป็นหน่อเพียบเลยครับ นี่คือไผ่นางฟ้าชื่อวิทย์ซะหน่อยหนึ่ง Dendrocalamus minor amoenus ถือใครเรียกว่า ghost bamboo ที่แปลว่าผีอ่ะหรือไม่ก็เรียก angel mist bamboo นะครับมาเรียกหลายชื่อหน่อยนะครับแต่ว่าเราเวลาไป search อินเทอร์เน็ตก็อย่างที่บอกครับเวลาใช้ชื่อนั้นเป็นการ search ดูก็ได้นะไผ่นางฟ้าโตดีมากในเมืองไทยเรานะครับแล้วมาดูกอโน้นเอาเป็นความรู้แล้วกัน ผมก็รู้เหมือนกันเห็นสภาพนั้นนั่นแหละคืออะไรรู้ไหมครับ มันตรงนี้มันลมแรงมากมันหกเขมรตีลังกาลงมาในเขาเลยครับ นี่เขาดึงกลับมาประมาณสัก15 วันโดยประมาณรอดแล้วครับเนี่ยดูแล้วสภาพผมว่าเอ๊ะทำไมอันนี้เหมือนโดนขาดน้ำเขาบอกมันล้มไปแล้วเขาดึงกลับมาเห็นไหมครับนี่ อันนี้คือไผ่นางฟ้านะครับ ยังมีอีกหลายกอครับผมเห็นอยู่ แต่ให้รู้คร่าวๆว่าที่สวนเนี้ยก็ปลูกไผ่นางฟ้าแบบเป็นตัวท็อปอ่ะเป็นตัวท็อปของตัวหนึ่งที่จะเป็น จุดแลนด์มาร์ค นะจุดแลนด์มาร์คของสวนนี้นะครับ เป็นไผ่ตัวนี้นะครับ โอเค ลุงกลมฝากให้รู้จักไผ่นางฟ้าครับ EP นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ในสภาพการปลูกจริงครับ ไม่ใช่ปลูกเพื่อการตอนขายนะครับ